สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พ่อแอร์มาถ่ายคลิปยามเช้าๆ พี่น้อง สิพาน้องใบบุญไปเลาะ เพิ่นแอบหลายมื้อ น้องใบบุญเพิ่นก็สิขี่ซาเล้งแหละพี่น้อง พาเพิ่นไปเลาะ ใบบุญ จ๊ะเอ๋ไว้ พี่น้อง ให้พ่อเฒ่านุ่งเครื่องให้แล้วก็ให้ยั่วมาขี่ล้อซาเล้งแหละ สิพาเพิ่นไปเลาะ เลาะแคมเซพี่น้อง ติดตามไปนำกัน บายบายบาย ตะวันหาเลาะพี่น้อง พาเพิ่นเลาะ เพิ่นบายบาย พาขี่ซาเล้ง เลาะไปนำกันพี่น้อง กลับมาจั่งซื้อขนมเนาะ กลับมาจั่ง ขี่ล้อพี่น้อง พาเลาะ พาเพิ่นไปเลาะเรื่อยๆ พี่น้อง ขี้ไห้แอบ น้องก็ไห้ เอื้อยก็ไห้พี่น้อง เลยยั่วเพิ่นไปเลาะหลิ้น เลาะ มาเลาะวัดพี่น้อง เลาะแคมเซ พาน้องใบบุญเลาะ ถ่ายธรรมชาติให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย นี่ก็คือศาลา ศาลาวัดนี่แหละพี่น้อง ลางเทื่อมีคนมาแต่ทางไกลทางอื่นแล้วก็มาแวะพักเซาอยู่นี่ เป็นธรรมชาติที่ว่าสวยงามพี่น้อง อยู่แคมเซเลย ธรรมชาติก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง พาน้องใบบุญเลาะยามเช้าๆ รับอากาศสดๆ พี่น้อง อันนี้ก็คือทางทิศเหนือเนาะพี่น้อง ของบ้านมหาไซ ก็สิมีบ้านสองฟากฝั่ง จ๊ะเอ ขี่ล้อ มัดอันนี้ใส่นำพี่น้อง ล้อหนังนี่ เพิ่นจั่งบ่อันนั้น อยู่ในล้อมันจั่งบ่ตก คันบ่ใส่แล้วเพิ่นเวลารถไปแล้วอยากหงาย จ๊ะเอ จ๊ะเอ ไปนำเฒ่า หั่น ซี้หยังลูก ซี้หยัง หมาบ่ โอ้ เพิ่นเห็นหมา เป็นตาคอยใจนำเพิ่นอยู่ได้พี่น้อง เวลาไห้แล้วก็ แม่ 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 โอ้ เฮ็ดแนวใด เพิ่นบ่อยู่นำ สุดแต่ปิ้นแต่ปัวเอาล่ะ นี่ก็คือทางทิศใต้พี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง อากาศแดดก็พอดีอุ่นๆ ตอนนี้ก็พาเพิ่นกลับเมือแล้วพี่น้อง พาเพิ่นกลับเมือ จ๊ะเอ จ๊ะเอไว้ พาเพิ่นเมือ ถ่ายทำก็ยากแน่พี่น้อง ขับล้อแน่ ถ่ายทำแน่ ประมาณนี้พี่น้อง ลง บัดนี้ฮอดเฮือนแล้ว ไป ขึ้นไปหาน้องไป ฮึว่ะ โอ้ ตัวฮึ อยากไปเรื่อยๆ พี่น้อง บ่อยากลงเลย ลงไป ลงหาเฒ่าไว้ ไป มา ฮึ ฮึว่ะ ไป ไป
ให้แน่เสื้อนั่น
เลยมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง มาเบิ่งน้องเพิ่นนี่ แม่จี
สบายดีพี่น้อง ลุกแล้วได้
นี่ ท้าวโชคไซพี่น้อง
เอาลุกซะ ลุกซะ อยากลุกเลย เอาลุก เด้ อยากลุกแล้วนี่ ลุกแล้วนี่ ลุกแล้วนี่ ฮ่า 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 ฮ่า
ไห้เลย เริ่มใหญ่แล้ว บ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เริ่มซ่อ เริ่มไห้ เริ่ม
เริ่มเห็นคนแล้วเด้ เห็นคนแล้วเว้านำแล้ว
เริ่มไห้
อวบๆ แล้วนี่ เวลา ฮะ ลมอวบๆเลยได้พี่น้องเอ้ยลมแม่ได้นี่
อ๋อนะ
อ๋อ
ภาษาทางบ้านพ่อแอว่าอ๋อออแอออแอแบบจากว้าวนำ
ว่าวน้ำแล้ว ว่าวน้ำโดนแล้วนี่ เอาน้ำโดนน้ำนี่นะเอาน้ำโดนได้นี่ได้
เพิ่นอุ้มพี่น้อง
คนเก่งเท่านี้นะ
ฮะเลย
อันน่ะโอ้ย
เอื้อยอุ้มมาตลอดแล้วก็ ขึ้นมา อยู่น้ำเอื้อยเพิ่น
ข้อแข็งตะงอกตะงอกตะงอกแล้ว ไงแล้วป้าลุงเอ้ย ข้อยใหญ่แล้วค่อยข้อแข็งแล้วบ่ละ
ได้จักเดือน2 เดือนปลายแล้วเนาะ
มื้อนี้วันที่เดียวบ่ะ
ที่16
6ยังอีกที่มื้อก็ได้3 เดือนแล้วนี่เนาะ เขาก็ได้3 เดือนแล้ว
วันที่26บ่เพิ่นเกิด
มันเกิดวันที่24วันที่24นะป้า
วันที่16ก็ยังอีก8มื้อ
24แล้วนะก็ฮอด3 เดือนแล้วนะ เริ่มเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ใหญ่แล้ว เป็นผู้บ่าวแล้ว เนาะ เป็นผู้บ่าว
อยู่กับลูกกับหลานนี่แหละพี่น้องสองตายายถือว่า ผู้ละคน คำไข่มุกเพิ่นพักโรงเรียนแล้วก็ไข่แน่
มันอยากกินน้ำบ่
นี่เพิ่น ไปโรงเรียนแล้วก็สองเท่าละ ไปเฮ็ดไปหาหยังก็ยากแหละค่าหลาน อยากลงหาอ้นน้อยก็ บางทีก็สิได้ลงแล้วเพิ่นสิเฮ็ดผูกแขน
มาได้อีแม่บ่
ผูกแขนแล้วพ่อแอก็สิได้
ก็ไปบ่ลูก อ้ายก็
ลงไปหาอ้นน้อยพุ่นแหละ
ไปหาป้าอ้นเซโนไปบ่ ไปบ่
ตอนนี้ก็ แม่จีดเพิ่นเฮ็ดอ้อมไก่เลยพี่น้อง อ้อมไก่ใส่หวาย ลุงเพิ่นเอามาให้ เพิ่นอยากกินอ้อมไก่ใส่หวาย ให้แม่จีดเฮ็ด แม่จีด เป็นแม่ครัวหลานนอน
ซอยกันเฮ็ดกินพี่น้อง
พ่อแอก็ นึ่งข้าว
พ่อแอก็หลังจาก พาลูกพาหลานไปเลาะเล่นแล้วก็พากันมาเฮ็ดกิน
มาเฮ็ดกินพี่น้อง
แกงไก่ เลาะพาไปบุญมาลิ่น
อ้อมไก่ใส่หวาย
เฮาขั่วซะก่อนให้มันหอมซะก่อนพี่น้องเราจะมาใส่น้ำยานางนะน้ำข้าวเบื่อเด้อ
นี่ก็คือน้ำยานางน้ำข้าวเบื่อพี่น้อง
เฮาขั่วไก่สุกแล้วซะก่อนเราจะเอาน้ำอันนี้ลง
นี่สูตรแม่จีดเด้อ
อันนี้ยานางกับข้าวเบื่อปนกัน ข้าวเบื่อก็ตามประมาณนี้ ไก่สุกแล้วก็เอาน้ำในข้าวเบื่อลงพี่น้อง สุกแล้วบอก
ตอนนี้ก็แม่จีดเอาน้ำข้าวเบื่อลง
เย็นใบบุญ มันอยากเห็น ให้พาไปเลาะ อยากให้พาไปเลาะ ตอนนี้เฮาก็เอาน้ำข้าวเบือลงเลยเด้อพี่น้อง เอาน้ำยานางลงแล้ว เตรียมท่าให้หม้อฟด
ตอนนี้ก็เอาหวายลงพี่น้อง
หวายเฮา
ไข่มุกก็ไห้พี่น้อง
ไข่มุกอยู่เฉย ใบบุญ
เออ ใบบุญเนาะ ลง
เรื่องว่าไข่มุก
ลงหน้าลงหลัง
เว้าผิดเว้าถืก เท่าหน้าเท่าหลังพี่น้องเอ้ย
พอดีเต็มหม้อ
ถ่าให้หม้อฟดบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนางใบบุญขี้ไห้นี่ อยากให้แต่พาไปเลาะหลิ้นนี่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่
ติดละ ติดล้อซาเล้ง
ฮะ
อย่าจับสายไฟไหมลูก
ฮะ
ปะ ปะ
อยากให้หมู่พาไปหลิ้นเด้ ฮะ บ่อยากอยู่แล้ว อยากไปหลิ้นแล้ว
เอื้อยแล้วบ่พาไปเลาะ
ฮะ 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 ขี้ดื้อ
เอาลงลิ้นตลาด
น้องชายนอนหลับอย่างเดียวพี่น้อง หลับปุ๋ย เรื่องง่าย ส่วนเอื้อยเพิ่นมีแต่อยากให้พาไปพี่น้องเอ้ย เช็ดหน้าให้ก็บ่ได้บ่พี่น้องพุ้น ฮะ หน้ามุมเขาเช็ดให้ก็บ่ให้เช็ด ฮะ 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 <laughs> บังบุยใบ มันคือขี้ไห้แท้ชู ให้แต่พาไปเลาะหลิ้น ให้พาขี่รถพี่น้องเอ้ย ทีนี้เราก็มาต้องปลาแดกลงเด้อพี่น้องเด้อ ต้องปลาแดกลงก่อน หม้อก็เริ่มฮ้อนแล้ว เริ่มต้องปลาแดก แต่ปลาร้า มือจับกล้องผู้เดียว พ่อแอร์ไปหาใบบุญแล้ว หมดเลยพี่น้อง แล้วก็เอาผักแมงลักลงด้วยพี่น้อง ก็ถือว่าเสร็จแล้วจ้า อ่อมหวายใส่ไก่ พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟเลยเด้อพี่น้อง คลิปนี้มาฮอดนี้ลาไปก่อนพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ลาไปก่อน บ๊ายบาย